โรงเรียนเมืองสวงวิทยา ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม หมู่ สี่ ตำบลหนองผือ อำเภอเมืองสวง จังหวัดร้อยเอ็ด โรงเรียนแห่งนี้ก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด มีพื้นที่จำนวน หนึ่งร้อยหกสิบห้า ไร่ เก้าสิบสอง ตารางวา มีอาคารเรียนและอาคารประกอบได้แก่ อาคารเรียนจำนวนสองหลัง อาคารคหกรรม อาคารอุตสาหกรรมและเกษตรกรรม ศูนย์วัฒนธรรมเฉลิมราชย์หนึ่งหลัง อาคารหอประชุม โรงอาหารหนึ่งหลัง ห้องสุขาหกหลัง มีเขตพื้นที่บริการครอบคลุม ห้า ตำบลได้แก่ ตำบลหนองผือ ตำบลคูเมือง ตำบลกกกุง ตำบลหนองหิน และตำบลเมืองสวง โรงเรียนเมืองสวงวิทยา มีปรัชญาโรงเรียนคือ วิชชาจรณสัมปันโน หมายถึง ผู้ถึงพร้อมด้วยความรู้และความประพฤติ คติพจน์คือ วินัยดีกีฬาเด่น เน้นวิชาการ พัฒนาสังคม ตราประจำโรงเรียนเป็นอักษรย่อ มสว อยู่ใต้ชฎาที่มีรัศมีเจ็ดแฉก ซึ่งแต่ละแฉกมีความหมายดังนี้ ยอดวิชากล้าคิดอุทิศตน อดทนเยี่ยมเปี่ยมน้ำใจ วินัยเคร่งเก่งปฏิบัติ สีประจำโรงเรียน ม่วง ขาว สีม่วงหมายถึง ความอดทนและมีวินัย สีขาวหมายถึง ความมีน้ำใจและเสียสละ การดำเนินงานของโรงเรียนภายใต้วิสัยทัศน์ โรงเรียนเมืองสวงวิทยา พัฒนาความเป็นเลิศด้านวิชาการ สู่มาตรฐานสากล ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ท่านผู้อำนวยการประวีณเชิงสะอาด และท่านรองผู้อำนวยการเมธีหินทอง ได้นำคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน ห้าสิบ คน จัดการเรียนการสอนโดยใช้หลักการมีส่วนร่วม ผ่านการทำงานด้วยวงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ โดยใช้ MSW Model ภายใต้กรอบแนวคิด การมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่าย ความสัมพันธ์ชุมชน และผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย มีค่านิยมองค์กร คือ การมีส่วนร่วม วัฒนธรรมองค์กร คือ การทำงานเป็นทีม มีพันธกิจเพื่อพัฒนานักเรียนให้มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตร ส่งเสริมและพัฒนาให้ผู้เรียนมีคุณภาพสู่มาตรฐานสากล พัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา พัฒนาแหล่งเรียนรู้ สภาพแวดล้อมและภูมิทัศน์ ให้เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ จากผลการดำเนินงานดังกล่าว ส่งผลให้โรงเรียนมีผลงานเชิงประจักษ์ดังนี้ โรงเรียนได้รับการประเมินเป็นโรงเรียนคุณภาพ ระดับมัธยมศึกษาจังหวัดร้อยเอ็ด จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนผ่านการประเมินการบริหารจัดการด้วยระบบคุณภาพ ระดับ เอส ซี คิว เอ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ภูมิภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ โรงเรียนได้รับรางวัลเสมาปปส ประเภทผลงานดีเด่นระดับเงิน โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข จากกระทรวงศึกษาธิการ โรงเรียนเมืองสวงวิทยา ผ่านการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใส ในการดำเนินงานของสถานศึกษาออนไลน์ระดับ เอ โรงเรียนได้รับรางวัลอันทรงคุณค่า สพฐโอเบกอวอร์ดส์ ดังนี้ รางวัลรองชนะเลิศเหรียญทองด้านวิชาการ ผู้อำนวยการสถานศึกษายอดเยี่ยม รางวัลรองชนะเลิศเหรียญทองด้านการบริหารจัดการ สถานศึกษายอดเยี่ยม รางวัลเหรียญเงิน ครูผู้สอนยอดเยี่ยม ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน รางวัลเหรียญเงินครูผู้สอนยอดเยี่ยม ด้านบริหารจัดการ กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ โรงเรียนได้รับรางวัลการแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนดังนี้ รางวัลเหรียญทองระดับชาติ การแข่งขันขับร้องเพลงสากล ประเภทหญิง ม สี่ ถึง ม หก รางวัลเหรียญทองระดับชาติ การแข่งขันรำวงมาตรฐาน ม หนึ่ง ถึง ม สาม รางวัลเหรียญทองระดับชาติ การแข่งขันทำอาหารคาวหวานเพื่อสุขภาพ ม สี่ ถึง ม หก เรามีความมุ่งมั่น มีความภาคภูมิใจที่เป็นส่วนหนึ่งในการสร้างเยาวชนของชาติ ให้เป็นทรัพยากรบุคคลที่สมบูรณ์ มีคุณค่า และทำประโยชน์ให้แก่สังคม สามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข